อาหารเป็นปัจจัยหลัก ของการดำรงชีวิตของมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ ฉะนั้นถ้าผู้ใดมีอาหารไว้ในครอบครอง ผู้นั้นย่อมมีความมั่นคงสูงสุดกว่าผู้อื่น เหตุนี้จึงมีความจำเป็นมาก ที่เราจะต้องมีคลังอาหารเป็นของตัวเองและมีความมั่นคงเป็นของตัวเอง และการมีคลังอาหารนั้นก็บ่ต้องไปรอวันเวลา ทุกคนสามารถเริ่มได้ทันที คลังอาหารที่ว่านี้คือการปลูกสร้างอาหารที่เราใช้เรากินในแต่ละวันและในอนาคต และถ้าเราปลูกสร้างอาหารครบเกือบทุกอย่าง ความมั่นคงในการดำรงชีวิตของเราและครอบครัวก็จะมีความมั่นคง ทั้งปัจจุบันและในอนาคต และการพึ่งพาปัจจัยภายนอกก็สิน้อยลงหรือแทบสิบ่ได้พึ่งพาเลย สรุปทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการพึ่งพาตัวเอง คือการอยู่แบบพอเพียงและเพียงพอ กับการปลูกสร้างคลังอาหารก็บ่ได้ยาก เราเริ่มต้นที่จากศูนย์ก็ได้ เริ่มที่ว่าเราใช้จ่ายอิหยังแหน่ในชีวิตประจำวัน สิเป็นพืชผักต่างๆเราก็สามารถปลูกได้ว่าเราต้องการหยัง ใช้จ่ายหยังในชีวิตประจำวัน เราก็สามารถสร้างขึ้นมาได้เองได้ทุกอย่างทุกชนิด เราแต่ละคนสามารถปรับใช้ ให้เข้ากับรูปแบบของเจ้าของ ตามเจ้าของมัก ตามเจ้าของถนัด บ่ว่าสิเป็นอาหารการกิน หรือว่าสิเป็นพืชผัก เราก็ปลูกตามที่เราชอบเรามัก ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเราสิสร้างพวกอาหารโปรตีน เราก็สามารถเลี้ยงกบ ปูปลากุ้งหอยได้ครับ มีบ่อมีหยังได้เป็นแหล่งโปรตีนอีกทางหนึ่ง แค่นี้การดำรงชีวิตในความมั่นคงทางอาหารก็สมบูรณ์เกือบ 100% ล่ะครับ ปัจจัยภายนอกเราก็แทบที่บ่ต้องใช้เลย นี่คือการอยู่อย่างมั่นคงและอยู่อย่างพอเพียง และพึ่งพาตัวเองแบบสมบูรณ์แบบครับ เริ่มได้จากศูนย์และทุกคนทุกเวลาครับ บ่จำเป็นต้องรอหยังทั้งสิ้น